เดี๋ยวมึงผ่อน
อ่านไม่ออก
ไอ้ควาย
อ๋อ ขั้วโลก
พูดพูด
อะไร
พูดมีเสียงเลย
เป็นควยอะไร เป็นควยอะไร
อยู่นี่
เป็นควยอะไร
รู้แล้วรู้แล้ว เป็นควยอะไร
มึงดูเลย
อะไรนะ
หมีขั้วโลก
เดี๋ยวใครพาพี่
ตูดหมึก
ราดหน้ามีกรอบ
น้ำกินกบ น้ำกินกบ
อ๋อหาไปเลย
อยากกินส้ม อยากกินส้ม
อยากกินส้ม อยากกินส้ม
พอ
จะไหนจะไหน
อยากกินส้ม อะไรวะ
บอกอันนี้พูดว่าอะไร
ราดหน้ามีกรอบ
เห็นยังแป๊บนึง
เสื้อสีกากี
เอาใหม่เอาใหม่
เสื้อสีกากี
สเต็กไก่ สเต็กไก่
มึงต้องหาคุยกับกล้องมึงต้องหาคุย
อะไรวะ สเปคไต่ สเปคไต่ จะไปไหน
โอ้ยกูจะไปลู่ไหมล่ะไอ้เหี้ยครับ
ไปทั่วเลย
จะไปไหน
กูก็ดีว่าจะไปไหนนะเว้ย
เสื้อสีกากี
กินข้าวไหม
ฮะ ขออีกรอบขออีกรอบ
กินข้าวไหม
อะไรวะไอ้เหี้ย
พูดเลยให้
กินบะหมี่
ฮะ
กินบะหมี่
เส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่
เหี้ยแล้วอยู่ในหัวกูเลย เหี้ยเหรอ
งงไอ้สัตว์ งง
ตีกะลี ตีกะลี
เอา อะไร
ไปตีกะหรี่
กินข้าวไหม
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
สีทาบ้าน สีทาบ้าน
สีทาบ้าน สีทาบ้าน
พอพอ
ไอ้เหี้ยไม่รู้อีกแล้วเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยรู้เหี้ยอะไรเลย
เล่นน้อยเกมตลอดเลย
ดีกลับบ้าน ดีกลับบ้าน
พอ
พี่ซีไม่กลับบ้าน พี่ซีไม่กลับบ้าน
เหี้ยมากูซวยอีก
หนีกลับบ้าน
สีทาบ้าน
ไอ้แดงถูก
น่ารักจัง น่ารักจัง
น่ารักจัง น่ารักจัง
น่ารักจัง น่ารักจัง
ตาแดงจัง
ป้าล้างจาน
น่ารักจัง
เบื่อกินข้าวห้าวกินตีน
เบื่อกินข้าวห้าวจริงๆ เบื่อกินข้าวห้าวจริง
หิวกินข้าว ห้าวกินตีน หิวกินข้าวห้าวกินตีน
หิวกินข้าวห้าวกินตีน
เอาดิ
หิวกินข้าวห้าวกินตีน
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 แก้ ทำไมเราไม่เปิดไฟวะ
ทำทำไม บอกไม่ฟังทำทำไม บอกไม่ฟังทำทำไม
ไม่ฟัง
บอกไม่ฟัง ทำทำไม บอกไม่ฟัง มองดิเฮีย บอกไม่ฟังทำทำไม
พอ
เจ้าฟาดฝัดฟัก เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดพัดฟัน
เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดฝักฟัก ฟัดฝัก
บอกไม่ฟังทำทำไม
เออขอคนแรกขอคนแรก
คูณสองคูณสอง
จังหวะตกลมรัก